สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆ มาเบิ่งกล้วยค่ะ เครืองามงาม เครือใหญ่หลายค่ะพี่น้อง เนี่ย ลูกก็งามหลายค่ะ รอมันสุกค่ะ เครืองามหลาย ถ้าขายในเมืองนี่แพงแพงเลยพี่น้องค่ะ หวีหนึ่งนี่ประมาณ 60 บาทนะคะ เคยซื้อ 60 70 เกือบ 100 ค่ะ 70 บาทบางทีค่ะ ช่วงหน้าเทศกาลนี่ โอ้ แพงหลายพี่น้อง กล้วยน้ำว้านะคะ หน้าเทศกาลนี่หวีละ 70 80 เด้อพี่น้องเด้อ แพงค่ะ อันนี้กล้วยนี่ลูกใหญ่ๆ ค่ะ หวานหวานเด้อพี่น้องนะ เครือหนึ่งก็หลายหวีเด้อพี่น้องนะ เขาขายเครือหนึ่งก็ 100 กว่าบาทค่ะ แล้วก็กล้วยนี่กินมีประโยชน์มากๆ ค่ะเพื่อนๆ นี่รอให้มันสุกนะคะเพื่อนค่ะ เราจะไปทำกล้วยทอดหรือไปไว้กินสุกเพื่อสุขภาพ แล้วก็เอาไว้ทำขนมอะไรหลายๆ อย่างเลยค่ะ กล้วยนี่มีประโยชน์จริงๆ ค่ะ ยายไหมก็มักค่ะ มักกินกล้วย ยายไหมก็มักคนหนึ่งนะคะที่มักกินกล้วย เห็นกล้วยไม่ได้กระโดดใส่เลยค่ะพี่น้อง <laughs> ยิ่งกว่าขนมอีก <laughs> กระโดดดิ้งดิ้งเห็นกล้วยก็ดีใจเลยค่ะ มักกินกล้วยหวีหนึ่งก็ได้กินหลายวันอยู่ค่ะ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ กินแล้วมันชื่นใจ สมัยเป็นเด็กนี่ไม่ชอบกินกล้วยนะเพื่อนๆ ค่ะ ใครๆ เป็นบ้างไหม ขนมกล้วยนี่ อื้อหือ กินขนม แต่เขี่ยกล้วยทิ้งไป <laughs> เกลียดมากสมัยเป็นเด็ก <laughs> แต่พอเราแก่มา แก่ตัวมาอายุมากขึ้น กินกล้วยค่ะ กลับมากินกล้วย ชอบกินกล้วยแทน ขนมไม่อยากกิน แต่กลับกินกล้วย <laughs> ใครเป็นบ้างคะเพื่อนๆ มีใครเป็นไหม ยายไหมคนหนึ่งเป็นค่ะ ขนมนี่เขี่ยออกกินกล้วยแทนค่ะ ตอนนี้มันกลับกันค่ะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คนเราอายุมากมานะคะเนาะ แก่ขึ้นแล้วก็ต้องกิน ไม่อยากกินขนมมากเท่าไหร่ ยายไหมก็บ่มีอิหยังค่ะ ยายไหมก็ถ่ายกล้วยมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หวีงาม เครืองามเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังเอามาเว้ามาคุยหัวม่วนกันซื่อๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อ ทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายไหมเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคน น่าฮักน่าฮัก เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เลิฟๆ ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ น่าฮักทุกผู้ทุกคน อันนี้ก็แอปเปิลค่ะ ลูกงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็เอานู่นเอานี่มาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พอได้ออกได้เบิ่งกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ไปกันเด้อค่ะพี่น้อง